สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 363 เคยส่งประกันสังคมมาตั้งแต่ปี 2536 แล้วพักส่งมาเริ่มส่งใหม่เมื่อปี 2551 ส่งตลอดมาปัจจุบันอายุ 58 ยังทำงานอยู่กระทรวงสาธารณสุขอยากทราบว่าผมจะได้รับสิทธิ์อะไรกับการส่งต่อจนครบ 60 ระหว่างมาตรา 33 หรือมาตรา 39 คือคำถามเนี่ยถามว่าจะได้รับสิทธิ์อะไรแต่ดันให้ตัวเลือกมาไม่เกี่ยวกับคำถามเลย คือมาตรา 33 กับมาตรา 39 เนี่ยไม่ใช่สิทธิประโยชน์ครับแต่มันคือประเภทของผู้ประกันตนถ้าคุณเปลี่ยนคำถามครับว่า คุณจะเป็นผู้ประกันตนประเภทไหนต่อไป อันนี้พอตอบได้หรือไม่ก็ ถามเรื่องสิทธินี่แหละว่าจะเกิดสิทธิ์อะไรแต่อย่ามาให้ตัวเลือกว่ามาตรา 33 หรือมาตรา 39 ถ้าแบบนี้ตอบได้ครับแต่ถ้ามาถามแบบนี้คือเอาตามตัวประโยคที่คุณให้มาเนี่ยว่าได้รับสิทธิ์อะไรแล้วก็ดันมาให้ตัวเลือกว่ามาตรา 33 หรือมาตรา 39 ผมก็ต้องตอบว่าผิดทุกข้อครับ มาตรา 33 หรือมาตรา 39 ไม่ใช่สิทธิประโยชน์ เอาคำถามนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม ก็ต้องสันนิษฐานนะครับ เพราะว่าคุณให้ข้อมูลมาเนี่ยมันคลุมเครือมากเหลือเกินครับถ้าคำถามคือถามว่าจะได้รับสิทธิ์อะไรถ้าคุณส่งต่อจนครบ 60 นั่นหมายความว่า เกิน 60 คุณจะไม่เป็นผู้ประกันตนอีกแล้วก็เท่ากับว่าความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงเมื่อความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงคุณก็จะเกิดสิทธิ์กรณีชราภาพครับ คราวนี้ครับชราภาพเนี่ยจะเป็นบำเหน็จหรือบำนาญคุณต้องไปนับเองเพราะเวลาของคุณเนี่ย มันก้ำกึ่งเหลือเกินนะครับคุณบอกว่าเริ่มส่งใหม่ปี 51 ซึ่งเริ่มภายหลังปี 2542 นะครับของเดิมเนี่ย 2536 ไม่มีสะสมชราภาพไม่คิดชราภาพอยู่แล้วมาคิดที่เริ่มใหม่นะครับ 2551 จนถึงอายุ 60 เนี่ยคุณต้องไปนับเองครับว่าคุณส่งถึง 180 เดือนหรือไม่ถ้าไม่ถึง ขาดแค่เดือนเดียวอย่างเช่น 179 เดือน คุณจะได้รับชราภาพเป็นบำเหน็จบำเหน็จคือเงินสะสมชราภาพที่สะสมมาทั้งหมด ที่คุณเริ่มงานปี 51 จนถึงอายุ 60 สะสมเท่าไหร่ก็รับไปเท่านั้นพร้อมด้วยผลประโยชน์ตอบแทนครับแต่ถ้าการนำส่งของคุณตั้งแต่ปี 51 จนถึงอายุ 60 เนี่ย 180 เดือนขึ้นไปคุณจะได้รับเป็นบำนาญบำนาญก็คือคิดมาจากฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายกับระยะเวลาในการนำส่งฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายก็คือเมื่อคุณออกจากงานตอนอายุ 60 เนี่ยคุณก็นับย้อนกลับไป 60 เดือนที่ผ่านมาคุณนำส่งเงินสมทบที่ฐานค่าจ้างไหนก็เอาฐานค่าจ้างทั้ง 60 เดือนนั้นมาบวกกันให้ครบทั้ง 60 ตัวแล้วหารด้วย 60 ก็จะได้ฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายแล้วก็มาคิดกับระยะเวลานะครับระยะเวลาถ้านำส่ง 180 เดือนก็ได้ 20% เกิน 180 เดือนทุกๆ 12 เดือนก็จะได้เปอร์เซ็นต์บวกเพิ่มมาอีก 21.5 ก็บวกเพิ่มจาก 20 มาอย่างเช่นเกิน 180 เดือนมา 12 เดือนเป็น 192 เดือนก็จะได้เป็น 21.5 แต่ของคุณเนี่ยน่าจะไม่เกินมาถึง 12 เดือนเกินอย่างมากก็อาจจะเดือน 2 เดือนหรืออาจจะไม่เกินเลยด้วยซ้ำอาจจะเป็น 180 เดือนพอดี ก็จะอยู่ที่ 20% ของฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนี่คือคำตอบถ้าถามว่าจะได้รับสิทธิ์อะไรก็จะเป็นสิทธิชราภาพส่วนสิทธิกรณีอื่นๆเนี่ยจะมีคุ้มครองต่อไปอีกไม่เกิน 6 เดือน อย่างเช่นการรักษาพยาบาลกรณีตาย ทุพพลภาพคุ้มครองต่อไปอีก ไม่เกิน 6 เดือนหลังจากที่คุณออกจากงานเกิน 6 เดือนไปแล้วก็ไม่มีความคุ้มครองอะไร นะครับก็จบกันแค่นั้นเว้นแต่ว่าคุณรับเป็นบำนาญประกันสังคมก็จะยังผูกพันกับคุณอยู่ก็คือจะจ่ายบำนาญให้คุณทุกเดือนไปตลอดชีวิตแต่สิทธิประโยชน์อื่นๆเนี่ยไม่คุ้มครองแล้วคุ้มครองแค่ 6 เดือนครับคราวนี้ครับ ถ้าเปลี่ยนคำถามครับว่า เมื่อเป็นผู้ประกันตนไปจนถึงอายุ 60 แล้วออกมาเนี่ย จะเป็นผู้ประกันตนประเภทใด คำตอบคือ ถ้าคุณออกตอน 60 ครับคุณคือคนตามมาตรา 38 ครับ มาตรา 38 ก็คือ บอกถึงเรื่องของความเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 สิ้นสุดลง ซึ่ง ของคุณเนี่ยผมสันนิษฐานว่าต้องเป็นมาตรา 33 อย่างแน่นอนเพราะว่า ออกงานเดิมตั้งแต่ปี 36 แล้วก็มาได้งานใหม่ปี 51 เนี่ย คุณไม่สามารถสมัครมาตรา 39 ได้อย่างแน่นอนเว้นแต่ว่าคุณได้งานใหม่แล้วคุณมาลาออกแต่คุณไม่ได้บอกมาในคำถาม คุณอาจจะสมัครมาตรา 39 ก็ได้แต่ถ้าหากว่าคุณได้งานใหม่ปี 51 เนี่ยคือกระทรวงสาธารณสุข คุณเป็นลูกจ้างของกระทรวงสาธารณสุขตลอดมา ก็แสดงว่าคุณเป็นมาตรา 33 มาตั้งแต่บัดนั้นจนถึงอายุ 60 เมื่อคุณออกจากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยครับ คุณก็จะเป็นมาตรา 38 ก็จะมีความคุ้มครองต่อไปอีกไม่เกิน 6 เดือนอย่างที่ผมบอกนะครับ ที่แน่ๆเมื่ออายุ 60 แล้วเนี่ยคุณออกจากงานคุณไม่ได้เป็นมาตรา 33 อย่างแน่นอนแต่ปัจจุบันคุณคือมาตรา 33 นะครับ ถ้าคุณปรารถนาที่จะเป็นผู้ประกันตนต่อไปคุณก็สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ได้ภายในเวลาไม่เกิน 6 เดือนหลังจากความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงแต่ถ้าสมัครมาตรา 39 ถ้าคุณรับบำนาญอยู่บำนาญถูกหยุดจ่ายนะครับ ดังนั้นครับสรุปนะครับ ถ้าถามว่าได้สิทธิ์อะไร ได้สิทธิ์ชราภาพครับสิทธิ์อย่างอื่นจะไม่คุ้มครองถ้าไม่เป็นผู้ประกันตนแต่ถ้าถามว่าจะเป็นผู้ประกันตนประเภทใดก็อยู่ที่คุณครับถ้าคุณ ทำงานเป็นลูกจ้างของกระทรวงสาธารณสุขต่อไปไม่ได้ออกจากงานคุณก็ยังเป็นมาตรา 33 ต่อไปเรื่อยๆถ้าคุณออกมาคุณเป็นมาตรา 38 ถ้าคุณออกมาแล้ว ยังเป็นมาตรา 38 อยู่ ในเวลาไม่เกิน 6 เดือนเนี่ย สมัครมาตรา 39 คุณก็จะได้เป็นมาตรา 39 ครับ ขอบคุณสำหรับคำถามครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถาม แล้วพบกันใน EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ